เรื่องแรกนะครับผมเรามาคุยกันในเรื่อง AirPods กันก่อนแล้วกันนะครับผมซึ่งสำนักข่าวหลายๆสำนักนะครับผมพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับว่ามันจะมีการอัปเกรดมานะครับผมในเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้ด้วยนะครับผมทาง Apple เนี่ยจะเปิดตัว Airpods3 นะครับผมซึ่งหน้าตามันก็จะคล้ายๆกับ AirPods Pro ที่เราใช้กันทุกวันนี้นะครับแต่ว่ามันจะไม่มีฟังก์ชันแบบ noise cancellation นะครับผมมันจะไม่มีฟังก์ชัน transparency mode อะไรประมาณนี้ครับมันจะเป็น earphone เหมือนตัว AirPods 2 นะครับผมแบบใส่ไปปกติพวกนี้นะครับส่วนด้านข้างนะครับผมมันจะไม่มีตะแกรงเหมือนตัว AirPods Pro นะครับผมหรือว่ามีก็แบบมันจะมีน้อยมากๆนะครับผมมีอันเล็กๆอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าหลายๆสื่อนะครับผม report ว่านะครับไอ้ฟังก์ชันอันนี้เนี่ยมันจะช่วยในการตัดเสียงรอบข้างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเสียงพูดคุยกันนะครับผมเสียงลมเสียงรถอะไรพวกนี้นะครับผมเวลาที่เราคุยโทรศัพท์อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับผมเวลาที่เราพูดเข้าไปในไมโครโฟนนะครับแต่ว่ารูปแบบภายนอกนะครับผมโมเดลเนี่ยมันจะเหมือนกับตัว AirPods Pro เลยนะครับแต่ถ้ามองข้างๆเนี่ยครับผมคุณก็จะสังเกตเห็นได้ง่ายๆเลยนะครับว่าตัวไหนเป็นตัวธรรมดาตัวไหนเป็น Pro นะครับผมซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ยผมว่าเข้าใจได้นะครับเพราะว่า user หลายคนนะครับผมไม่ได้ชอบแบบ in ear เท่าไหร่นะครับผมมันอาจจะใส่แล้วไม่สบายนะครับผมมันอาจจะใส่แล้วมันเอาออกยากอะไรก็ว่าไปนะครับผมถึงแม้ว่านะครับผม Product Line ของ AirPods Pro เนี่ยจะดีกว่าในทุกๆด้านเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสียงเองนะครับผมเรื่องการตัดเสียงรอบข้างต่างๆ เรื่องไมโครโฟนเนี่ยครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ไม่ชอบ in ear จริงๆนะครับผมคนที่ไม่ชอบยัดอะไรเข้าไปในหูเนี่ยก็อาจจะแบบไม่ซื้ออยู่แล้วนะครับผมไม่ซื้อรุ่น Pro อะไรพวกนี้นะครับเขาเลยต้องทำตัว AirPods ธรรมดานี่ออกมานะครับผมซึ่งผมมองว่ามันก็ make sense ดีนะครับซึ่งสเปคที่มันหลุดออกมาทั้งหมดนี้นะครับผมมันส่งผลให้ตัว AirPods 3เนี่ยจะมีราคาที่ถูกกว่า AirPods Pro นั่นเองนะครับผมเพราะว่าฟีเจอร์หลาย ๆ อย่างถูกตัดออกไปนะครับผมรวมถึงเคสนะครับที่คราวนี้ได้ยินแว่วๆมาด้วยนะครับว่ามันจะเป็น wireless charging แล้วนะครับผมคุณไม่จำเป็นต้องไปซื้อแยก คุณไม่จำเป็นต้องไปซื้ออัปเกรดแล้วนะครับผมคุณได้ wireless charging มาตั้งแต่ครั้งแรกที่คุณซื้อเลยนะครับเอาละครับผมคราวนี้มาพูดถึงพระเอก AirPods Pro 2 บ้างนะครับผมซึ่งผมก็ต้องบอกตามตรงแบบนี้นะครับว่าสื่อหลายสำนักนะครับผมไม่ได้ confirm ออกมานะครับว่ามันจะออกมาช่วงไหนนะครับมันอาจจะออกมาตอน March Event นี้นะครับผมหรือว่าช้าสุดเนี่ยก็จะเป็นตอนเดือนเมษายนนะครับผมที่มันไม่มีงานเปิดตัวอะไรพวกนี้นะครับซึ่งข่าวหลุดอันนี้นะครับผมยังไม่มีการพูดถึงแบบแพร่หลายอะไรขนาดนั้นนะครับผมแต่ว่าปีนี้เราจะเห็นกันแน่นอนนะครับผมตัว AirPods Pro 2 นะครับซึ่งส่วนตัวผมก็หวังลึกๆว่านะครับมันจะมาตอนช่วงเมษาอะไรประมาณนี้นะครับผมก็จะได้เปลี่ยนอันใหม่สักทีนะครับผมพูดถึง AirPods Pro ตัวใหม่ไปแล้วนะครับผมก็แจกตัวเก่าเลยแล้วกันนะครับผม <laughs> ตอนนี้นะถ้าที่ผมทราบก็คือว่าราคามันจะอยู่ประมาณสัก 8,000 บาทนะครับผมอันนี้เนาะ8,000 หรือ 9,000 ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเอาแบบนี้แล้วกันนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าคลิปนี้เนี่ยมียอดไลค์เกิน 8,000 นะครับผมก็จะขอแจกเป็นตัว AirPods Pro ตัวนี้ให้กับ subscriber ผมเลยนะครับผมตัวนี้เนี่ยผมได้มาเพราะโปรโมชั่นนักศึกษานะครับผมตอนที่ผมไปซื้อ iMac นะครับแล้วก็ไม่ได้แกะใช้เลยนะครับเพราะว่าส่วนตัวแล้วผมใช้อยู่แล้วนะครับมีอยู่แล้วก็เพิ่มตังค์ไปอีกนิดนึงเนี่ยก็ได้ AirPods Pro แถมมาแล้วนะครับก็เลยเพิ่มไปนะครับเรียกได้ว่าใหม่เอี่ยมอ่องซิงๆเลยนะครับผมไม่เคยแกะเลยนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยเวลาผมแจกของอะไรก็ตามนะครับผมมันจะเป็นของที่สปอนเซอร์เป็นคนให้ผมนะครับผมให้ผมเก็บไว้อะไรประมาณนี้ครับอันนี้เนี่ยผมแจกเองเลยนะครับผมเพราะว่าผมกลัวมันตกรุ่นนะครับ <laughs> เดี๋ยวแบบว่าผมแจกช้าไปอะไรเงี้ยแบบมันก็อยู่ในตู้ผมผมก็ไม่ได้ใช้อะไรประมาณนี้นะครับผมกลัวมันตกรุ่นนะครับผมอยากให้ทุกท่านเนี่ยได้ใช้รุ่นใหม่ตลอดอะไรประมาณนี้นะครับผมตัวนี้เนี่ยผมคงไม่ต้องรีวิวแล้วนะครับว่ามันทำอะไรได้หลากหลายขนาดไหนนะครับผมเสียงมันเป็นยังไงนะครับผม ศักยภาพมันโหดขนาดไหนและทุกคนหลายๆคนคงทราบกันดีอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันออกมาเป็นปีแล้วมั้งครับผมก็ถ้าเกิดทุกท่านอยากร่วมกิจกรรมนี้ก็ไม่ยากนะครับผมแค่กดไลค์คลิปนี้ไว้นะครับผมแล้วกด subscribe ผมไว้นะครับรวมถึงบอกคอมเมนต์ผมด้านล่างด้วยนะครับว่าคุณรอ product ตัวไหนของ Apple อยู่นะครับผมคุณซื้อมาคุณจะไปใช้ทำอะไรอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็แบบคุณชอบตัวนี้มากๆนะครับผมขาดตัวนี้อยู่อะไรประมาณนี้ก็ได้ครับจะเขียนยังไงมาก็ได้นะครับผม accept ทุกอย่างอยู่แล้วนะครับผมคุณชอบอะไรคุณรออะไรอยู่ในปีนี้ประมาณนี้นะครับคุณจะใช้เงินของคุณยังไงประมาณนี้ก็สามารถบอกได้หมดเลยนะครับผมก็จะได้มาแชร์ประสบการณ์กันแล้วกันนะครับผมแล้วถ้าเกิดว่ายอดไลค์มาถึง 8,000 เมื่อไหร่นะครับผมก็จะมานั่งสุ่มคอมเมนต์ดูนะครับถ้ามันลงไปที่คอมเมนต์ไหนเนี่ยผมก็จะคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์นั้นนะครับแล้วผมก็จะให้ผู้โชคดีท่านนั้นนะครับผมรายงานตัวเข้ามาในเพจขุยไผ่ไงจะใครล่ะนะครับผมแล้วผมก็จะส่งตัว iPod Pro ตัวเนี้ยไปหน้าบ้านท่านเลยนะครับผมอ่ะคราวนี้นะครับผม AirPods Pro 2 นะครับผมอย่างที่ผมว่าไปว่ามันจะมีการเปิดตัวมาแบบช้าสุดก็แบบปีนี้อะไรเงี้ยนะครับผมแต่ผมหวังลึกๆว่ามันจะเปิดตัวประมาณช่วงเมษายนนะครับมันจะมีการเปลี่ยนดีไซน์ใหม่ทั้งหมดนะครับผมมันจะแบบไม่มีตรงเขาเรียกว่าเป็นตรง stem นะครับผมตรงก้านแล้วนะครับผมมันจะเป็นแบบกลมๆเล็กๆอะไรประมาณนี้นะครับให้มันใส่กับหูได้ดีขึ้นนะครับผมให้มันน้ำหนักเบาขึ้นอะไรพวกนี้ครับเพราะว่า killer feature อันหนึ่งของ AirPods Pro เนี่ยก็คือว่ามันใส่แล้วมันเบานะครับผมมันใส่แล้วเหมือนไม่ใส่เลยประมาณนี้นะครับเขาจะตัดตรง stem ออกไปนะครับรวมถึงนะครับผม performance ด้าน noise cancellation เอยนะครับผม performance ด้าน transparency mode เนี่ยมันก็จะทำได้ดีขึ้นนะครับตัว noise cancellation เนี่ยผมมองว่านะครับ AirPods Pro ตัวนี้ก็ทำได้โอเคนะครับผมแต่มันก็ไม่ใช่แบบว่าขนาดแบบโอ้โห insane เลยขนาดนั้นนะครับผมตัวหน้าเนี่ยก็จะดีขึ้นนะครับแต่ว่าผมมองว่า transparency mode เนี่ยมันดีอยู่แล้วดีมากๆแล้วด้วยนะครับเพราะเวลาผมเปิด transparency mode แล้วผมเดินไปเดินมาเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยนะครับผมเหมือนไม่ได้ใส่เลยนะเหมือนลืมไปแล้วว่ามีอยู่ในหูอะไรประมาณนี้นะครับมันค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะครับผมไมโครโฟนของมันก็ต้องดูรอดูนะครับว่าตัวใหม่มันออกจะเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็จะมีการใส่ชิปประมวลผลเข้าไปใหม่นะครับผมมีบลูทูธ 5.2 อะไรประมาณนี้นะครับผมอันนี้คร่าวๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมทำให้การเชื่อมต่อมันเสถียรมากขึ้นนะครับผมเชื่อมต่อได้ไกลขึ้นนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะรวดเร็วครับเปิดปุ๊บติดเลยอะไรประมาณนี้นะครับเอาละครับผมตัวต่อมาเนี่ยค่อนข้างจะโหดมากๆเลยนะครับผมแล้วก็เป็นตัวที่หลายๆคนเนี่ยสนใจจดจ่อรอมากๆกับตัวนี้เลยนะครับผมซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันนะครับผมก็เรียกว่าเป็นตัวไหนไม่ได้เลยนะครับก็คือ iPad Pro 2021 นะครับผมซึ่งมันก็จะออกมาเป็นโมเดลเหมือนเดิมนะครับผมจะมีทั้ง 12.9 นิ้วแล้วก็มี 11 นิ้วนะครับผมซึ่งหลายๆสื่อคอนเฟิร์มมาเลยนะครับผมว่าหน้าจอของมันเนี่ยจะเป็น mini LED นะครับผมอย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าข่าวมันออกตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับผมมันจะมีเทคโนโลยี mini LED ขึ้นมานะครับมันใกล้เคียงกับ OLED นะครับผมความสว่างใกล้เคียงกันนะครับมี contrast ratio ที่ดีขึ้นนะครับผมมันแทนหน้าจอปัจจุบันนะครับผมที่อยู่ใน iPad Pro ทุกรุ่นเลยอะไรประมาณนี้ครับคราวนี้เนี่ยมันก็จะมีเทคโนโลยี ProMotion เหมือนเดิมนะครับผมทำให้หน้าจอของมันเนี่ยสามารถวิ่งได้ 120 Hz นะครับมันจะเป็นปกติของ iPad Pro อยู่แล้วนะครับผมแต่อย่างนึงที่ผมห่วงมากๆเลยนะครับก็คือเรื่อง 5G ครับผมซึ่งไอ iPad Pro ตัวนี้มาแน่นอนนะครับผมสามารถรองรับ 5G ได้ครับซึ่งจากที่ผมลองใช้งานมานะครับผม 5G ตัวแรกของทาง Apple ก็คือ iPhone 12 Pro Pro Max อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับผมตระกูล iPhone 12 อะไรพวกนี้นะครับคราวนี้ไอตัว iPhone 12 Pro Max ของผมนะครับผมเวลาใช้งาน 5G แล้วเนี่ยมันจะมีอุณหภูมิที่ค่อนข้างจะสูงกว่าปกตินะครับผมถ้าเกิดว่าเลื่อนเฟซเลื่อน IG เรื่องอะไรเนี่ยมันก็มีความอุ่นๆอยู่ในระดับหนึ่งแล้วนะครับผมถ้าเกิดเล่นเกมเนี่ยแล้วไม่เปิดแอร์นะครับผมไปเล่นเกมแบบข้างนอกไปเล่นเกมในห้องน้ำนะครับผมไปเล่นเกมในที่ที่มันไม่มีแอร์อะไรพวกเนี้ยจอมันหรี่นะครับผมพอหรี่ไปสักพักหนึ่งมันก็เกิดอาการกระตุกอะไรประมาณนี้นะครับผมเกม lag เลยนะครับถ้าเกิดว่าใช้ 5G นะครับผมไม่ทราบว่าใน iPad Pro 2021 ตัวนี้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมมันมีจอ 120 Hz อีกต่างหากอะไรพวกนี้นะครับผม iPhone เนี่ยจอ 60 Hz ยังร้อนเลยนะครับผม iPad จอ 120 Hz เนี่ยไม่รู้จะไปถึงไหนนะครับรุ่น Wi-Fi ปกติเนี่ยมันจะไม่มีปัญหานะครับเพราะว่ามันไม่มี 5G ในนั้นนะครับผมเรียกได้ว่าถ้าเกิดคุณซื้อ Wi-Fi อยู่แล้วนะครับผมก็ เรื่องนี้ไม่ค่อยน่ากังวลเท่าไหร่ในความคิดของผมนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณต้องการจะไปใช้ข้างนอกอะไรประมาณนี้นะครับไม่ได้ต่อ Wi-Fi ตลอดนะครับผมต้องการใช้ cellular ตลอดเวลาพวกนี้วิ่ง 5G อาจจะมีปัญหาได้นะครับผมถ้าเกิดว่าคุณใช้แบบไม่ได้ใช้ในห้องแอร์นะครับผมอันนี้ผมคิดเองนะครับเพราะว่าโมเด็ม 5G เนี่ยไอ Apple ก็ไม่ได้ทำเองนะครับผมไปเอาของ Qualcomm เข้ามาใช่ไหมครับส่วนเรื่องชิปนะครับก็หลายคนทราบดีอยู่แล้วนะครับผมเป็น A14X Bionic แน่นอนนะครับผมเป็นสถาปัตยกรรมแบบ 5 นาโนเมตรครับแรงจัดแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับผมซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ยผมหวังลึกๆอย่างหนึ่งนะครับว่าเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงความหนานิดหน่อยนะครับผมซึ่งรุ่นที่ผ่านมานะครับผมอย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับผมว่ามันมีปัญหาด้านการงอง่ายใช่ไหมครับผมคุณจะวางไว้ในเคสเองก็ตามนะครับผมแต่คุณไม่รักษามันดีๆเนี่ยมันก็จะสามารถงอได้เหมือนกันนะครับผมหวังลึกๆว่านะครับผมตัวหน้าเขาก็จะมีอะไรมาเสริมนะครับผมจะเปลี่ยนอลูมิเนียมเป็นเกรดใหม่อะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่านั่นเนี่ยก็คือความหวังล้วนๆนะครับผมหวังลงๆแรงๆหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมไม่รู้เขาจะใช้แชสซีเดิมเลยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมแต่ว่า ดูท่าว่าจะใช้แชสซีเดิมนะครับผมในความคิดผมนะครับผมคือเขาต้องการจะรีไซเคิลแบบนี้อยู่แล้วนะครับซึ่งถ้าเกิดตัว iPad Pro 2021 ตัวนี้ออกมาแบบนี้จริงๆนะครับผมแบบปรับมาแบบใหม่หมดเลยนะครับผมหน้าจอใหม่ชิปใหม่นะครับผมเครื่องแข็งแรงแบบใหม่อะไรพวกนี้นะครับผมมองว่านะครับในเว็บเนี่ยแป๊บเดียวหมดแน่นอนนะครับผม เพราะว่าคนหลายๆคนจะรอตัวนี้มากๆเลยนะครับผมมันเป็นเทคโนโลยีที่ก้าวกระโดดขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับผมซึ่งอีกตัวหนึ่งที่มันจะคลอดออกมาใกล้ๆกันเลยนะครับผมอาจจะเป็นวันเดียวกันเลยก็ได้นะครับคือ iPad mini 2021 นะครับผมตัว iPad mini 2021 เนี่ยครับผมจะเป็นตัวหน้าจอ 9 นิ้วนะครับผมหมายความว่านะครับมันจะเป็นหน้าจอที่ใหญ่กว่าเดิมนะครับผม form factor เท่าเดิมนะครับผมตัวเครื่องอะไรเท่าเดิมแต่ว่าหน้าจอใหญ่ขึ้นนะครับคราวนี้เนี่ยหน้าตามันจะเหมือน iPad Pro แบบเป็นลูก iPad Pro เลยนะครับผมเป็น iPad Pro ตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมย่อส่วนลงมาอีกทีนึงนะครับซึ่งก็ไม่แปลกใจอะไรนะครับผมถ้าเกิดทาง Apple จะใส่ตัว A14 Bionic เข้ามานะครับผมเป็นตัวเดียวกับ iPhone 12 อะไรประมาณนี้ครับซึ่งมันก็จะเป็นอย่างนี้ทุกๆ generation นะครับผมชิปที่อยู่ใน iPad mini นะครับผมจะเป็นตัวเดียวกับที่อยู่ใน iPad Air อยู่แล้วนะครับซึ่งมันก็จะทำให้ performance โดยรวมนะครับผมจะเป็นการตัดต่อวิดีโอedit รูปใน Lightroom นะครับผมใน Photoshop พวกนี้นะครับได้ result แบบเดียวกันเป๊ะๆนะครับผมกับตัว iPad Air นั่นเองนะครับผมตัวต่อมานะครับผมไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับคือกับ iMac นะครับผมตัวนี้เนี่ยโอ้โหหลายๆคนน่าจะรอมากๆเลยใช่ไหมครับผมหลังจากที่เราได้เห็นตัว M1 ที่อยู่ใน MacBook Pro กับ MacBook Air ไปแล้วนะครับผมซึ่ง iMac ตัวหน้านะครับผมมันถูกเซตไว้แน่นอนอยู่แล้วนะครับหลายๆสื่อ confirm มาเลยนะครับว่ามันจะเปิดตัวในช่วงประมาณเดือน March นะครับผมเดือนมีนาที่กำลังจะถึงนี้นะครับมันจะเป็น iMac ตัวแรกนะครับผมที่ไม่ใช่ใช้ชิป Intel นะครับผม <laughs> มีการก้าวกระโดดอย่างเห็นได้ชัดนะครับคราวนี้ชิปตัวที่เขาจะใช้นะครับผมส่วนตัวแล้วผมมองว่ามันจะไม่ใช่เป็นตัว M1 นะครับผมมันจะไม่ใช่ตัวเดียวกับที่อยู่ใน MacBook Air กับ MacBook Pro นะครับผมมันอาจจะชื่อ M1X มันอาจจะชื่อ M1S อะไรประมาณนี้นะครับผมหรืออาจจะเป็น M2 ไปเลยก็ได้นะครับผมแต่ว่าที่แน่ๆนะครับผมชิปใหม่ตัวนี้เนี่ยก็จะมีความโหดด้านกราฟิกมากกว่านะครับผมมากกว่าตัว M1 ครับคราวนี้เนี่ยมันก็ต้องมี performance ที่มากกว่าตัว MacBook อยู่แล้วใช่ไหมครับซึ่งไอตัว M1 ตัวนี้ก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่า GPU มันเนี่ยมันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นมันไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับผมมันเน้นการ optimize เป็นหลักนะครับมันก็เลยแบบดูแรงดูอะไรอย่างนี้นะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูรีวิว MacBook Air M1 นะครับผมหรือ MacBook Pro M1 ของผมนะครับผมก็สามารถกดที่การข้างบนนะครับผมทิ้งไว้ให้นะครับก็จะเป็นการ benchmark ครบเลยนะครับผม ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมนึกได้แล้วนะครับผมเกี่ยวกับ workflow ของผมนะครับซึ่งชิปตัวนี้สมมุติว่าชื่อ M1X อะไรประมาณนี้นะครับผมมันก็จะต้องมี graphic card แยกออกมานะครับผมจะเป็นแยกแบบไหนเนี่ยผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับเพื่อที่จะแบบให้มันมี performance ที่สูงขึ้นนะครับออกแบบมาเพื่อคำนวณนะครับผมเพื่อ process กราฟิกโดยเฉพาะอะไรประมาณนี้นะครับทำให้มันสามารถทำงานกราฟิกได้แรงขึ้นนะครับผมแต่ก็ต้องบอกตามตรงแบบนี้นะครับว่าตัวที่มันจะออกมาตัวหน้านะครับผมในเดือนมีนานี้เนี่ยมันจะไม่ใช่ตัวที่มันโหดที่สุดนะครับผมมันจะไม่ใช่ตัวที่แบบเป็น top tier พวกนี้นะครับผมมันจะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับผมเป็นเพราะว่าหลายๆสื่อนะครับผมรายงานว่าตัว iMac 2021 เนี่ยที่จะออกมาตอนมีนานี้นะครับผมมันจะเป็นตัวเล็กนะครับจะมีการ redesign แบบใหม่นะครับผมจาก 23 นิ้วเป็น 24 นิ้วอะไรประมาณนี้ครับซึ่งหน้าจอเนี่ยก็จะใหญ่ขึ้นนะครับผมแต่ว่าขอบมันเล็กลงนะครับผมหน้าจอใหญ่ขึ้นขอบเล็กลงนะครับ form factor เท่าเดิมนะครับผมมันจะให้ไอเดียคล้ายๆกับ iPad Pro นะครับผมมันจะให้แบบหน้าจอคล้ายๆกับ Pro Display XDR อะไรพวกนี้นะครับแต่ว่านะครับผมก็ต้องรอดูก่อนนะครับว่ามันจะแรงขนาดไหนนะครับผมมันจะไปได้ไกลขนาดไหนนะครับผมถ้าเกิดว่า iMac ไม่ใช่ทางของท่านนะครับผมทางของท่านไม่ใช่แบบว่าคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะอะไรพวกนี้นะครับผมก็ไป MacBook Air กับ MacBook Pro ก็ได้นะครับผมก็แรงเหมือนกันนะครับมันเป็น choice ที่ดีมากๆเลยนะครับผมในปี 2020 นะครับมันสามารถทำ professional work ได้หลายอย่างมากๆเลยนะครับซึ่งในรุ่นพี่ของ iMac ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็น iMac 27 นิ้วใช่ไหมครับผมแต่ว่าข่าวค่อนข้างจะไม่แน่นอนมากๆนะครับเกี่ยวกับรุ่นตัวใหญ่ของเขานะครับว่าเขาจะไปแบบไหนนะครับผมเขาจะออกมาแบบไหนพวกนี้นะครับซึ่งข่าวหลุดคร่าวๆของมันก็คือว่านะครับผมมันก็จะมีหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นเป็น 30 นิ้วนะครับผมมันจะเปิดตัวประมาณช่วง Q3 นะครับผมประมาณช่วงแบบเดือน 7 เดือน 8 พวกนี้นะครับผมแล้วตัวชิป processor เอยนะครับผม GPU เอยพวกนี้มันก็จะมีความแรงนะครับผมก็จะมี performance มากกว่าตัวที่จะเปิดตัวในเดือนมีนาที่จะถึงนี้นะครับผมจะเป็นรุ่นพี่นะครับผมยิ่งเครื่องใหญ่มาเนี่ยก็ยิ่งใส่เต็มพวกนี้นะครับคราวนี้หลายๆท่านนะครับผมมาถามผมนะครับว่าพี่ผมชอบ MacBook Pro M1 กับ MacBook Air M1 มากเลยเนี่ยแต่ว่านะครับผมมันไม่แรงเท่ากับที่ผมต้องการนะครับผมต้องการแรงกว่านี้อีกอะไรเงี้ยนะครับผมก็มีข่าวหลุดออกมาเหมือนกันนะครับผมกับ MacBook Pro 14 นิ้วกับ MacBook Pro 16 นิ้วนะครับผมซึ่งก็ค่อนข้างจะน้อยมากนะครับเกี่ยวกับข่าวของมันนะครับผมมันจะเป็น M1 ตัวไหนเนี่ยไม่แน่นอนนะครับผมแต่มันก็จะเป็นชิปที่ใหม่กว่าแล้วก็เป็นชิปที่แรงกว่านั่นเองนะครับผมแต่ส่วนตัวผมมองว่านะครับแค่ M1 นี่ก็แรงมากแล้วนะครับผมถ้าเกิดคุณไป 14 นิ้วหรือไป 16 นิ้วที่กำลังจะถึงนี้นะครับผมตัว 14 นิ้วนะครับผมก็จะเป็นการ redesign ใหม่ทั้งหมดนะครับผมจะไม่ใช้แชสซีเดิมแล้วนะครับผมจะเป็นตัวใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับผมแล้วก็ที่แปลกก็คือว่านะครับผมหลายๆสำนักมีการพูดถึงการเอาไอ้ Touch Bar ออกไปด้วยในรุ่น 14 นิ้วนะครับผมแล้วก็รุ่น 16 นิ้วอีกต่างหากอะไรพวกนี้นะครับซึ่งผมก็งงมากๆเลยนะครับผมแล้วก็นะครับผมจะมีการเอา SD card slot ใส่กลับเข้าไปอีกอะไรเงี้ยนะครับผมจะได้เคยมี Thunderbolt 3 4 พอร์ตเนี้ยนะครับผมก็จะมี SD card slot ขึ้นมาอีกอันหนึ่งเนี่ยนะครับงงๆเหมือนกันนะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับแต่ว่าข่าวเนี่ยค่อนข้างจะกระจัดกระจายมากเลยนะครับเกี่ยวกับ MacBook Pro ที่แบบเป็นรุ่นใหม่ๆนะครับผมเป็นรุ่นแรงกว่า M1 ที่อยู่ใช้กันอยู่ตอนนี้นะครับผมก็ต้องรอดูกันอีกทีนะครับผมแต่ส่วนตัวผมมองว่า M1 เนี่ยก็ใช้เหลือๆแล้วนะครับผมพูดตามตรงแบบนี้นะครับ